หลังจากเล่นเกมนี้ไปเกือบ 10 ชั่วโมง ผมพอจะสรุปประสบการณ์ของตัวเองออกมาได้ว่า Mafia The Old Country คือเกมที่ขัดเกลาความคลาสสิกของระบบการเล่น ผสมผสานกับการเอาแรงบันดาลใจด้านดีๆจากเกมที่ประสบความสำเร็จมาใช้งานในแบบของตัวเอง จนเกิดความลงตัวแล้วก็เป็นตัวเองได้อย่างสง่างาม ตัวเกมทำให้ผมสนุกได้ตั้งแต่ชั่วโมงแรกไปตลอดการเล่นครับ อาจจะเพราะว่าผมเพิ่งผ่าน Death Stranding 2 ที่เป็น Open World ขนาดใหญ่ ซึ่งต้องใช้พลังงานในการเล่น มีเส้นทางที่ไกลใช้เวลาเดินทางเยอะ การดำเนินเรื่องเร็วช้าจะขึ้นกับกิจกรรมของผู้เล่นโดยตรงว่าเราจะทำอะไรก่อนหลัง ทว่า Mafia The Old Country กลับเลือกนำเสนอเกมที่มีโลกแบบ Open World แต่ว่าใช้วิธีเล่าเรื่องเป็นเส้นตรง ในแบบฉบับเดียวกับ Mafia 2 ภาคแรกนะครับ และแม้จะเป็นการกลับสู่รากเหง้า แต่ว่าองค์ประกอบทั้งหมดก็ผ่านการขัดเกลาให้มีความสมบูรณ์ สนุกได้ทั้ง gameplay และก็ซีนเล่าเรื่องที่เป็นจุดแข็งของแฟรนไชส์เกมนี้ Mafia The Old Country เป็นเรื่องราวการเดินทางของเอนโซ ฟาวาร่า เด็กชายที่ถูกพ่อขายให้กับเหมืองกำมะถันในซิซิลีตั้งแต่อายุ 5 ขวบเพื่อแลกกับหนี้สินของตัวเอง เขาใช้ชีวิตวัยเด็กในฐานะเด็กทำงานในเหมือง ซึ่งการทำงานที่นั่นก็เต็มไปด้วยอันตราย เข้าสู่ปี 1904 นะครับ หลังจาก 12 ปีอันยาวนาน ตัวเอกเก็บเงินจนพอที่จะชดใช้หนี้ของพ่อแล้วก็จากไปในฐานะชายผู้เป็นอิสระ แต่ว่าแรงสั่นสะเทือนล่าสุดจากภูเขาไฟทำให้กาเอตาโนเพื่อนสนิทของพระเอกเสียชีวิตหลังจากที่ได้รับคำสั่งให้ไปตามหาคนงานที่ขาดการติดต่อไป ความโกรธแค้นที่มีต่อหัวหน้าคนงานผู้โหดเหี้ยมทำให้เอนโซเปิดฉากต่อสู้ และแม้จะพ่ายแพ้นะครับ แต่ว่าสถานการณ์แผ่นดินไหวก็ทำให้พระเอกช่วงชิงโอกาสแล้วก็หลบหนีออกมาจนได้ อิลเมโลผู้เป็นหัวหน้าคนงานและก็ลูกน้องของเขาออกไล่ล่าพระเอกจนได้ตัวเอนโซ ทว่าตอนนั้นเองนะครับ ดอนเบอร์นาโด ตอริซี่และพวกเข้ามาขัดขวางเอาไว้ได้ทันเวลา ส่วนเหตุผลที่ดอนทำแบบนั้นก็เพราะว่านี่คือพื้นที่ปกครองของเขา คนภายนอกไม่มีสิทธิ์เข้ามากร่างหรือว่าฆ่าใครในเขตนี้ นั่นทำให้เอนโซรอดชีวิตแล้วก็ได้รับโอกาสจากดอนให้มาทำงานในไร่องุ่นของเขา โดยมีคนสนิทที่ไว้ใจได้อย่างลูก้าตราปานีเป็นคนคอยดูแลให้คำแนะนำชีวิตใหม่ของเอนโซก็จะนับหนึ่งตั้งแต่ตรงนี้ครับ เขาจะได้รู้จักเพื่อนใหม่ซึ่งจะกลายมาเป็นบุคคลสำคัญในชีวิตของพระเอก เช่นเชซาเร่หลานชายผู้เกียจคร้านของดอนที่จะกลายมาเป็นคู่หูของพระเอกในเวลาต่อมา
I'm Cesare.
หรืออิซาเบลล่าลูกสาวของดอนกับความสัมพันธ์อันลึกซึ้งของทั้งคู่ เอนโซจะพัฒนาจากการเป็นคนดูแลคอกม้า คนงานในสวน กระทั่งจุดเปลี่ยนบางอย่างทำให้เขาเฉิดฉาย ไต่ระดับจนทำให้พระเอกกลายเป็นส่วนหนึ่งของ Family ในที่สุด เนื้อเรื่องของเกมจะให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังชมภาพยนตร์หรือว่าซีรีส์ชั้นดีที่ค่อยๆปูเรื่องราวและสร้างอารมณ์อย่างประณีต ในขณะเดียวกันนะครับไทม์ไลน์ภายในเรื่องที่ย้อนไปในปี 1900 ก็สร้างบรรยากาศของช่วงเวลาในอดีตได้อย่างน่าสนใจ โลกของเกมจะเป็นการผสมผสานระหว่างความเก่าแก่ของโลกยุคเก่าและก็นวัตกรรมของโลกยุคใหม่ได้อย่างลงตัว รถยนต์ยังคงเป็นของหายากทำให้ช่วงแรกของเกมเราจะต้องใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการขี่ม้า ซึ่งให้อารมณ์คล้ายกับเกมคาวบอยตะวันตก แต่ว่าเปลี่ยนจากแก๊งโจรมาเป็นเหล่ามาเฟีย เมื่อเวลาดำเนินไปเข้าสู่chapter หลังๆนะครับ เวลาภายในเกมก็จะขยับแบบข้ามปีด้วย ซึ่งเราจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในโลก เช่นจากการเดินทางด้วยม้ามาเป็นการขับขี่ยานพาหนะที่มากขึ้น ทรงผมที่เปลี่ยนไปของพระเอก อาวุธใหม่ๆที่เปลี่ยนผันไปตามกาลเวลา แต่ทว่าก็ยังจะอยู่ในกรอบของช่วงปี 1900 Mafia The Old Country จะมีระบบการเล่นเป็น Third Person Action ในโลก Open World ที่มีเกม Progression เป็นเส้นตรง ผมอธิบายขยายความเรื่องนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ในทางปฏิบัติตอนเล่นจริงก็คือผู้เล่นจะเล่นไปตามเนื้อเรื่องโดยแบ่งออกเป็น chapter แต่ละ chapter จะมีการกำหนดเนื้อเรื่องและก็รูปแบบการเล่นมาแล้วว่าเราจะต้องไปที่ไหนทำอะไรก่อนหลัง เสมือนเราดูซีรีส์ที่มีหลายตอนนั่นเองครับ chapter ที่ 1 จะเล่าเหตุการณ์ในตอนที่เอนโซหนีออกมาจากเหมือง ซึ่งลำดับเรื่องในตอนก็จะนำเสนอด้วยรูปแบบการเล่นที่แตกต่างกันไป เช่นจะมีช่วงลอบเร้น ช่วงต่อสู้ด้วยมีด หรือว่าตอนหนีตายเมื่อถ้ำในเหมืองพังถล่มลงมา ทีนี้chapter หลังจากนั้นที่ออกสู่โลกเปิดแล้ว เกมจะกำหนดเส้นทางให้เราแล้วว่าจะต้องขี่ม้าไปที่ไหน บางครั้งอาจจะมี NPC เป็นตัวนำทางทำให้ผู้เล่นออกนอกเส้นทางไม่ได้ หรือว่าในกรณีที่เกมเปิดโอกาสให้เราขับรถไปเอง ผู้เล่นก็สามารถเดินทางไปยังที่หมายด้วยตัวเองนะครับ บนหมายเหตุที่ว่าถ้าคุณผู้ชมไม่อยากสำรวจโลก เราก็สามารถกด skip drive เพื่อไปยังปลายทางได้เลย สังเกตจากไอคอนบริเวณมุมขวาล่างของจออันนี้ครับ โครงสร้าง Open World ของ Mafia The Old Country จึงเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเกมที่ทำให้ผู้เล่นรู้สึกว่าเราอยู่ในโลกเปิดครับทว่าเราไม่ได้จำเป็นจะต้องไปมีส่วนกับการสำรวจโลกในแบบเกม Open World อื่นๆที่จะให้อิสระกับผู้เล่น ประเด็นนี้อาจจะมองได้ 2 แง่มุมนะครับ นั่นก็คือถ้าคุณผู้ชมคาดหวังกับ Open World แบบ GTA หรือว่า Red Dead Redemption ก็คงจะผิดหวังกับเกมนี้ แต่ว่าในมุมกลับกันถ้าคุณผู้ชมไม่ใช่สาย Open World ชอบเล่นเกมเน้นเนื้อเรื่องเล่าเรื่องดีๆ คมๆ เข้าประเด็นแบบไม่ต้องแวะข้างทาง Mafia The Old Country จะเป็นเกมของคุณผู้ชมเลยครับ
Will you do that, Enzo? I will.
เอาล่ะผมกลับมาที่ระบบการเล่นกันต่อ อย่างที่บอกไปนะครับว่าสถานการณ์ต่างๆใน chapter จะเป็นตัวกำหนด gameplay มันก็เลยมีรูปแบบการเล่นหลายแบบที่ทำให้เกมสนุกในแบบที่ทีมพัฒนาสามารถกำหนดได้ ผมเริ่มต้นจาก Combat System เท่าที่เล่นถึงจะมีด้วยกัน 2 ส่วนหลักๆ ได้แก่ฉากดวลมีดและก็ฉาก gunfight ฉากดวลมีดจะให้feeling เหมือนกับฉากต่อสู้จากเกมในยุคปัจจุบันนะครับ ผู้เล่นจะต้องดวลกับศัตรูโดยมีชีวิตเป็นเดิมพันผ่านแอคชั่นที่ประกอบด้วยการโจมตี การ parry และก็การ dodge หลบ การต่อสู้ในรูปแบบนี้จึงเป็นการช่วงชิงจังหวะและการกดแอคชั่นให้เหมาะสมกับสถานการณ์ในตอนนั้น เช่นถ้าศัตรูโจมตีแบบ Heavy Attack การเคาน์เตอร์จะทำได้หลังจากที่ทำ Perfect Dodge เท่านั้นครับ ส่วน gunfight จะให้ประสบการณ์เหมือนกับเกมอย่าง Uncharted ไม่ว่าจะเป็นการหลบหลัง cover ระบบเล็งยิง หรือการพุ่งเข้าไปใช้มีดโจมตีจากระยะประชิด เอนโซจะมีระเบิดให้ใช้ด้วยนะครับ มีตะเกียงที่เผาไฟศัตรูได้ แล้วก็ไอเทมเติมเลือดที่มีจำกัด ฉาก gunfight นั้นถือว่าค่อนข้างโหดอยู่เหมือนกัน เพราะศัตรูจะยิงแม่น แล้วก็จะมีจังหวะของการหลบเข้าไปที่กำบัง ประกอบกับปืนในช่วงเวลานั้นจะยิงทีละนัดทำให้เราต้องหาจังหวะยิงดีๆ สลับกับการหลบ ยืนแช่นานๆ ผมบอกเลยว่าโดนสอยร่วงแน่นอนครับ ทีนี้ในสถานการณ์ที่ไม่ใช่การต่อสู้ก็จะมีฉากที่เราต้องลอบเร้นผ่านศัตรู ผู้เล่นสามารถทำ stealth takedown เป้าหมายแค่ทำให้สลบหรือว่าจะลงมือสังหารด้วยมีดพกก็ได้ ศัตรูที่ล้มไปแล้วเราสามารถค้นตัวเพื่อเก็บเงินกระสุนและก็ไอเทมสำหรับใช้งานกลับมาได้ เอนโซจะมี skill Instinct ที่ทำให้เขาระบุตำแหน่งศัตรูในระยะรอบตัว เพื่อให้ผู้เล่นง่ายต่อการทำ stealth เราสามารถปาเหรียญหรือว่าขวดแก้วเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ ให้ศัตรูเข้าไปสำรวจในตำแหน่งที่ต้องการ ระหว่างทางก็จะมีเอกสารสำคัญให้อ่านทำความเข้าใจเนื้อเรื่อง มีหีบสมบัติให้เก็บ ซึ่งหีบเหล่านี้จะต้องใช้มีดงัดออกรวมไปถึงประตูบางอันด้วย ความคมของมีดจะลดลงเมื่อใช้งานบ่อยๆนะครับทำให้เราต้องใช้หินลับมีดขัดอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าหินลับมีดก็จะมีจำกัดเช่นกัน การเก็บจากศัตรูที่ถูก take down ก็เลยเป็นเงื่อนไขที่ผู้เล่นสายฟาร์มไอเทมจำเป็นจะต้องทำ เงินที่ได้มาก็จะใช้สำหรับอัปเกรดมีดและก็ปืนของเราครับ ซึ่งอาวุธที่ผ่านการอัปเกรดก็จะมี buff พิเศษเพิ่มให้ กิจกรรมอื่นๆระหว่างลอบเร้นก็จะมีการเข้าไปถอดรหัสตู้เซฟ อย่างภารกิจล่าสุดที่ผมเล่นถึงก็คือ มันจะเป็นสถานการณ์ที่เราต้องหาไอเทมที่ซ่อนอยู่ในฐานศัตรู แต่เราจะไม่รู้ว่าเซฟอันไหนนะครับ เนื่องจากมันมีหลายอัน โดยแต่ละอันก็จะใช้รหัสไม่เหมือนกันด้วย หน้าที่ของผู้เล่นก็เลยเป็นการสำรวจหาเอกสารเพื่อตามหารหัสเหล่านั้น แล้วก็หาทางเปิดตู้เซฟที่เก็บไอเทมที่เราต้องการให้เจอ หรือว่ากิจกรรมถ่ายภาพนะครับ มันจะมีตั้งแต่ถ่ายวิวไปจนถึงการลอบเข้าไปถ่ายรูปสำหรับใช้แบล็กเมลตัวละครบางคน ซึ่งเป็นหนึ่งในงานด้านมืดของมาเฟีย Gameplay บางส่วนก็จะมาพร้อมกับความเร็วนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการนำเสนอที่ชวนให้คิดถึงเกมแนวนี้เมื่อสักประมาณ 8-10 ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งผมพูดในแง่ดีนะ เพราะมันสนุกแบบตรงไปตรงมา อย่างฉากขี่ม้าไล่ล่าเป้าหมายเพื่อช่วยตัวประกันที่ถูกจับตัวไป การขี่ม้าขับรถไล่ล่าก็จะให้ประสบการณ์ด้านความเร็ว ที่เราจะต้องคอยดูทางแล้วก็ยิงโจมตีศัตรูไปพร้อมกัน หรือว่าเหตุการณ์ที่เป็นการแข่งความเร็วกันโดยตรงก็ถือว่าสนุกในแบบที่ย่อยง่าย
This never happened.
เกมจะมี collectible item ให้เราเก็บด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นเครื่องรางที่สามารถติดตั้งเพื่อเพิ่ม passive skill บางอย่างให้กับตัวเอกของเรา องค์ประกอบของระบบการเล่นใน Mafia The Old Country จึงไม่ได้มีอะไรใหม่ แต่ว่าเป็นการหยิบเอาของเก่าที่ดีอยู่แล้วมาขัดเกลาให้ลงตัวในแบบของตัวเอง จนผมสามารถบอกคุณผู้ชมได้ว่าตลอดการเล่น 10 ชั่วโมงของผมไม่มีช่วงที่ง่วงเลย เล่นเพลินมากๆครับ แล้วก็อยากกลับไปเล่นต่อให้จบด้วย ครบเครื่องเรื่อง IT ก็ต้อง Advice นะครับ โดยทางร้านมีบริการจำหน่ายสินค้า IT ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็น PC แล็ปท็อป Gaming Gear รวมทั้งสมาร์ทโฟน Smart Device หลากหลายแบรนด์ในราคาสุดคุ้ม คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ทางหน้าร้าน หรือว่าจะสั่งซื้อแบบออนไลน์ผ่านทาง advice.co.th ก็ได้เช่นกัน ใช้โค้ด The Moof มีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ Advice ศูนย์รวม IT สมาร์ทโฟนจำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว Ophtus แบรนด์อันดับหนึ่งเรื่องแว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับผู้ใช้งานหน้าจอต่างๆเป็นประจำ บอกเลยว่าขาดไม่ได้ครับกับไอเทมชิ้นนี้ เพราะเลนส์กรองแสงสีฟ้าจะทำให้เราทำงานกับหน้าจอได้นานขึ้น Ophtus ยังมาพร้อมกับดีไซน์กรอบแว่นหลากหลายแบบที่เน้นเรื่องความทนทาน แข็งแรงและก็ความสวยงาม สวมใส่ได้ในทุกโอกาส ไม่ว่าจะเป็นแว่นรุ่น Zero Hover 2.0 หรือว่า Waku Waku ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Official Page ของ Ophtus ได้เลย แล้วก็ยังใช้โค้ดส่วนลด The Moof ได้เหมือนเช่นเคยนะครับ Mafia The Old Country จากประสบการณ์ของผมจะเป็นเกมที่ไม่ได้มีความทะเยอทะยานในการสร้างสิ่งใหม่ แต่ว่าเป็นการกลับสู่รากฐาน แล้วขัดเกลาส่งเสริมเติมแต่งให้ตัวเกมมีความสมบูรณ์ในแบบคลาสสิกตามต้นตำรับที่มาเฟียเคยเป็น การตัดสินใจของผู้พัฒนาที่มุ่งเน้นไปที่เนื้อเรื่องเป็นหลักก็เป็นสิ่งที่เข้าใจได้ เพราะจุดแข็งที่สุดของซีรีส์นี้คือเนื้อเรื่องมาโดยตลอด และบทเรียนจากมาเฟีย 3 ที่ส่วนของเนื้อเรื่องนั้นยอดเยี่ยม แต่ว่าถูกฉุดรั้งด้วยกิจกรรมในโลกเปิดที่ซ้ำซากและน่าเบื่อ ก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่าการเลือกเส้นทางนี้อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดแล้วก็เป็นไปได้ครับ อีกหนึ่งจุดเด่นที่ผมชอบก็คือ การแสดงสีหน้าของตัวละครทำได้สมจริงมาก มันจะมีฉากหนึ่งที่เอนโซเข้าไปคุยกับดอนเรื่องที่เขาจะอาสาเป็นตัวแทนของดอนให้เอง ซีนนี้ผมชอบการแสดงสีหน้าของพระเอกมากๆ เราจะรู้ว่าเขามั่นใจนะครับ แต่ว่าลึกๆก็มีความหวั่นๆอยู่บ้างว่าจะทำสำเร็จหรือไม่ เขาก็เลยตอบแบบไม่สบตานายใหญ่ของเขา
Enzo, there'll be a lot of people watching. You ride for San Celeste, but represent our business and my reputation. Can you do that?
Sí.
We have a rider. Get him ready.
Mafia The Old Country วางจำหน่ายแล้วตั้งแต่วันนี้บน PC Xbox Series และก็ PlayStation 5 ครับสำหรับคุณผู้ชมที่มีแผนจะซื้อเกมนี้และอยากสนับสนุน The Moof ก็สามารถสั่งซื้อผ่านลิงก์ Affiliate ของทาง Shopee ที่ผมขออนุญาตแปะเอาไว้ให้นะครับ เอาล่ะคุณผู้ชมนะครับ ใครเล่นมาแล้วบ้างคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาแบ่งปันได้เหมือนเช่นเคยนะสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ
We'll take care of it. Get them inside! It wasn't about right or wrong.
Drive him out!
It wasn't about survival. It was about family. And family takes sacrifice.